แต่ส่วนใหญ่ออกแต่ลำดับอนุกรมก็ผสมแบบพื้นฐาน เขาบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิต เจอเวลาอย่างนี้นะ พี่แนะนำเลย ไม่ชอบตัวแปรเข้าใจ สมมติตัวเลขเลย สมมติตัวเลขเอาอะไรดี แล้วแต่เราที่เป็นเลขคณิต ไม่ต้องคิดเยอะเอาง่ายๆ
1 2 3 4 5
เออแค่นั้นแหละจบ ถ้าโจทย์เขาถามข้อใดถูก การที่เราสมมุติยังไงยังไงมันต้องถูกก็คือถูก ถ้ามันผิดก็คือผิดจบแค่นั้นเลย แค่นั้น ถ้ามันมีเงื่อนไขอะไรค่อยว่ากัน อันนี้เขาบอกเลขคณิตเฉยๆเขาไม่ได้บอกนี่ว่าต้องเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไรก็ช่างแม่ง และไงต่อเขาบอกว่า pattern B ในที่นี้นะเป็นก้อนนี้ทั้งก้อน โดยที่อ๋อไฟบังคับ B จนถึง 11 ใช่ไหมงั้นแสดงว่าโอเค งั้นเดี๋ยวพี่จิวไล่เลขเลยนะ เนื่องจากเมื่อกี้ฟอสบอกมาแล้วสมมติง่ายๆเลย งั้นพี่จิวขออันนี้ก่อน ขอเบรกนิดนึง ขอข้อไหนก็ได้ที่มันมี A ก่อน ง่ายๆ งั้นพี่ขอข้อคอควายแล้วกัน ในเมื่อเราแทนตรงๆเลยใช่ไหม1 2 3 4 5 จนถึงเท่านี้ งั้นแปลว่าพี่จิวก็เลยถามก่อน งั้นตรงนี้ก็ต้อง a 1ก็คือ1ป่ะ a 3 x ก็คือ31ป่ะ
ครับ
หาร 2 ได้เป็นเท่าไหร่16ป่ะ a 16ก็คือ 16 ถูกต้อง งั้นคอควายถูกแน่นอน ข้อสอบแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำเพราะอะไร ถ้าคิดข้อย่อยแปลว่าเราต้องรู้หมดทุกข้อ ถ้าเราแม่งไม่มั่นใจหนึ่งข้อแม่งมีโอกาสผิดได้หมดเลย ต่อให้มึงทำได้ทุกข้อเลยนะ แต่พลาดหนึ่งข้อย่อยก็อาจจะตอบไม่ได้ทันที choice มันก็จะเปลี่ยนทันที แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะสอนมันจะมีวิธีการเดาให้ ถ้าอยากจะทำเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกแล้วหนึ่งข้อ งั้นพี่ตัด choice นี้ ข้อแรกเป็นไปไม่ได้แน่นอน ต้องมีถูกแล้วหนึ่งข้อยืนพื้นครับ ถัดมาถาม B หมดเลย งั้นพี่จิวแทนค่าคูณตามทันนะ โอเค งั้นพี่จิวต่อ พี่ขอเขียนข้างล่างก่อน bn เท่ากับอะไรนะ 3a 3n ลบ2โอเค งั้นพี่แทนครับ n เท่ากับ1ก่อน เขาถามถึง 11 ตัว งั้นพี่แทน b 1ได้ไปเลยนะ3คูณ1ได้
สาม
3คูณ1ได้3 3ลบ2ได้ 1 เพราะฉะนั้น
หนึ่ง
a 1คือ 1 จบแล้วครับ ต่อมาเป็น 2 ครับ b 2ครับ พี่ได้ว่า3คูณแป๊บนึงนะ a ของเรา3คูณ2ได้
ได้หกฮะลบสองได้สี่
6ลบ2ได้4ก็คือ4เนาะพยายามสร้าง pattern ก่อนทำไปเรื่อยๆ มันมี 11 ตัว งั้นเราเขียนไปก่อน a 3ของเรา เอ้ย b 3 3 3เป็น 9ลบ2เป็น
เก้า แปด10เอ้ย
โอ้โห
7 ป่ะ
เจ็ดครับ
ทันนะคุณ โอเค พี่จะขออีกสัก 2 ตัวนะ เพื่อความมั่นใจ b 4 b 5ครับ b 4 4คูณ2เอ้ย4คูณ3
10 4คูณ3 12ลบสองได้10
โอเคเหลือ 10 ก็คือ a 10ได้ 10 ต่อมา b 5 5 3 15 13 โอเค แปลว่าเรื่องนี้ขี้เกียจทำแล้ว เรารู้ว่าอะไร อ๋อ พี่จิวทุกตัวเพิ่มเท่าไหร่ บวก3ชัวร์แล้ว แม่งทุกตัวแทบจะชัวร์เลย โอเค ให้เวลาจบครับ
พี่ดิวครับอันนี้พี่ดิวอัดอยู่ครับ
อ่านไปเลย พูดแบบ
พี่ดิวมีวิธีรักษาหุ่นยังไงเหรอครับ
พี่นะ
ผมจะได้มาแพ้เพื่อนผมนักกีฬาเก่าผมหน่อยครับพอดีวันนี้ใส่เสื้อแขนกุดมาแล้วผมมองลอดไปแล้ว
เลิกกิน ไอ้นั่นอะแอลกอฮอล์
เดี๋ยว
นั่นอะลงพุง พวกเราเป็นเด็กไงกินแต่เบียร์ด้วยเบียร์เนี่ยตัวอ้วนเลย
พี่รู้จักการที่แบบว่าอยากได้แบบกล้ามใหญ่ๆมันก็
อ่ะ
โอ้
ต้องขุนให้อ้วน
อ่ะ
เพื่อ
พอเรียน
อ่ะได้ เดี๋ยวกูโมให้ฟังแป๊บหนึ่งขอกันขอจบข้อนี้ก่อนนะมาต่อมาเพราะฉะนั้นพอพี่ได้ตรงนี้ปุ๊บพี่ pattern ได้ละเขาบอกว่าไอ้ B1 จนถึง B11 นะเป็นลำดับเลขคณิตจริงปะ
จริงครับ
เราดูดิจากเมื่อกี้เพิ่มขึ้นที่อะไหร3โอเคถูกต้องครับข้อนี้ถูกนะงั้นพี่ตัด
อ่า
choice ข้อ2นี่เพราะว่าถูก2ข้อแล้วแน่นอนอ่ะถัดมาพี่ไปดูต่อ มันถามถึง B10 กับ B11 เลยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จิวขออันนี้ต้องไล่จริงป่ะ งั้นเราขี้เกียจคิดใช่ไหมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่หาความสัมพันธ์ก่อนจุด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 ไปเรื่อยๆจนถึง n เท่ากับ11เนาะ ถ้า11เราได้ไปเลยนะ33ป่ะ
ใช่
33ได้เป็น-2ได้31แสดงว่าปลายทางของเราคือ31ป่ะ
ครับ
อ่ะโอเคงั้นแปลว่าถ้า B10 ของพี่จิวก็คือได้เป็น A บวกไปอีก3ได้เป็นเท่าไหร่28ป่ะ อ่ะพี่เขียนแค่นี้ก่อนพี่ขอเอาไปข้ององูก่อน ทันปะ หรือมันคือสูตรคูณแม่3อ่ะ3อะไรได้เท่าไหร่แล้วพอคูณเสร็จปุ๊บลบมา2จำงี้ก็ได้ คูณมาเสร็จแล้วลบมา2อ่ะเพราะฉะนั้น3คูณ10ได้30แล้วลบมา2ได้28โอเคเพราะฉะนั้นพี่ขอข้ององูเก็บข้ององูก่อนงองูของพี่จิวคืออะไร B2 คือรู้แล้วคือเท่าไหร่นะ4 B2 คือ4ป่ะ4ดิ
อ๋อใช่
ต่อมา10ของเราคือ B10 คือ28ส่วน2ได้เป็น
สาม
32หาร2ได้16ซึ่งถูกต้องโอเคเนี่ยเรากำหนดเลขง่ายแม่งชีวิตดีเลยแต่ถ้าเกิดแม่งใครกำหนดเลขแม่งไม่ใช่1 2 3แม่งเป็น2 4 6 8ปวดหัวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่จิวตัดเลยข้อต่อมาเหลือแค่2ข้อล่างแล้วเช็ค choice คือข้อ4ไม่ก็5ฝากไว้อย่างหนึ่งตอนสอบถ้าไอ้ข้อขอไข่เราไม่ชัวร์ปรากฏว่าพี่ผมทำไม่เป็นว่ะสมมติแม่งทำไม่ได้เลยนะ ตอนนี้เราเหลือ2ข้ออย่าเพิ่งรีบกาเขียนหน้ากระดาษคำตอบก่อนว่า2ข้อเนี่ยเลือกเขียนด้วยดินสอหน้าข้อไว้นะไม่ choice 4ก็ choice 5เลยวะเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการมั่วว่ามั่วยังไงถึงจะมีโอกาสถูกได้มากที่สุดนะครับโอเคถ้ามันจนตอบจริงๆนะที่จะต้องใช้โอเคแต่ข้อนี้เราก็บวกเลขกันเหมือนเดิมอ้าวอันนี้บวกเลขกันเมื่อกี้จากข้อที่แล้วเรียนไปแล้วมันคืออนุกรม เลขคณิตงั้นพี่ใช้คำว่าอนุกรมเลขคณิตเลยนะครับข้อขอไข่จากอะไรนะ Sn เท่ากับ n ส่วน2พี่ขอใช้สูตรแรกนะ a 1บวก an เพราะว่ามันง่ายสุดแล้วขี้เกียจคิดเพราะเรารู้ตัวสุดท้ายกับตัวแรกแล้วทั้งหมดมี11ก้อนพี่ก็ได้11ส่วน2 a 1ของพี่คือ1ตัวสุดท้าย31โอเคครับก็คิดเลขก่อนได้เป็น32พี่จิวตัดเลขกัน ได้เท่าไหร่16รวมกันได้176อันนี้พี่คิดให้ก่อน รอ ได้176โอ้ยไม่น่าหักไม่น่าคูณเลยว่ะแป๊บนึงพี่ขออย่างนี้ขอโทษทีขอเขียนเป็น11คูณ16ก่อนเพราะว่าโจทย์มันมีไอ้นี่ตอนท้าย
ตัดไฟเหรอ
เอาเลยเหรอโอ้โหเกินไปเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะงั้นเดี๋ยวพี่พูดต่อ พอเมื่อกี้พอเราได้ใช่ไหมเอาไปหาร11ต่อตอนสุดท้ายนิดเดียว
ก็ได้เป็น16
เพราะฉะนั้นเอาไปหาร11ต่อนะสิ่งที่พี่จิวได้ก็ได้เป็น11คูณ16ส่วนเมื่อกี้นะได้แล้วเอาไปหาร11ต่อก็จะได้เป็น a16 ซึ่ง a16 เท่ากับเลยนะ
เอส
เท่ากับ 16ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบถูกหมดเลยตอบข้อ
16